ต้องลุ้นในกระสอบเกาหลีนะ
ใช่แต่เคยเจอนะคะ เคยเจอนะเคยเปิดแล้วเจอนะ
มา เรียกได้ว่าหัวแตกหัวแตนเลยล็อตนั้นที่เปิด
โอ้
319อันนี้เอาใจคนแบบไม่ทันขนเป็ดแต่อยากได้แนวบูนวม
เออ
บูนวมไปต่างประเทศปีนี้คนเที่ยวเยอะจะบอก
อ่ะเอาใจคนที่ไม่ทันขนเป็ดหน่อยแม่แต่อยากได้แบบบุนวม แทนกันได้ค่ะแทนกันได้
ใช
ใช่่ 319A ตัวนี้ราคาแค่
4,900
4,900
เฮ้ยถูกอ่ะ
4,900
4,900เนี่ยคุณ
เอาจริง่
นี แม่
เนี่ย feel นี้
ลูกทรงลูกจิ๊บแล้วก็จะเป็นแบบนี้
เออ
คือไปเมืองหนาวเลยลูกค้าไม่รู้จะหลุดแบรนด์หรือเปล่ามาลุ้นกัน
นี่ นี่
นี่
แต่ว่าถ้าไม่มีแบรนด์หลุดก็คุ้มค่ะแม่เพราะว่า 4,900แล้วได้งานอย่างเงี้ยอ่ะ
ดูดิ
ใช่
แม่ขายแบบนี้กันตัวละเท่าไหร่อ่ะ
แบบเนี้ยคือ
มันไปได้ถึง200
สาม
ค่ะ
300 เออ่
แค
ไปกันอย่างนั้นน่ะ
ขนาดคนเกาหลีไลฟ์เองเคยเจอนะใน TikTok อะไลฟ์ของคนเกาหลีขายแค่ในเกาหลีแกเขาขายตัวละ500
โอ้โห
โอ้โห
600แบบเนี้ย 500 600ทรงโคตรสวย
500 600 แล้วเราขายอยู่แค่4,900สวยมากแล้วราคาด
4,900
ี
4,900ถ้าตีประมาณ100ตัวนะอันเนี้ยตีประมาณ100ตัว
ตีไปประมาณ100 ตัวเอาไปขาย
เอ้ย แม่ตัวนี้
ดู
อุ้ย
อุ้ยไอพลอยสีเขียว
ตัวยาว ค่ะ
เราติดเฟอร์อย่างนี้
ใช
อุ้ย่ สวยอ่ะ
คุณนะ
คุณน้าทำถึงเกิน
งานทำราคามาเสิร์ฟให้อีกแล้ว
นี่
นี่คุณนะ
พร้อมส่ง
นี
ลุ่้นๆนะลุ้นๆจะเจอแบรนด์
ใหม่ไม่
ปุยไปให้
ใช่
แล้วข่าวจัว
โอ้โห
ไม่เคยผ่านการใช้งานแล้วดู
4,900
แล้วข่าวจัวเธอ
คุณนาเอาไหม
เอาไหมแม่เอาไหมราคาเพียง 4,900 บาท
วันนี้ลูกรีวิว
ลูกรีวิวส่งฟร
ใช่
ี
แม่จะเป็นงานตัวยาวนะคะแม่ จะเป็นตัวยาวแล้วก็ คุมเข่าอย่างเงี้ยแม่ไปนอกอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วพี่ดู
เออญี่ปุ่นไปเดินสวยๆ
เออ
อยู่ที่นู่นเล่นหิมะนะคะใกล้หน้าหนาวแล้วนะแม่
เนี่ย
ไม่เอาคำนี้
ใช่พี่คะงานสเวตเตอร์ฮูดหมดยังคะยัง
ของเกาหลียังมีค่ะ
ของเกาหลียังมีค่ะพี่ยังมีนะ
นี่ นี่สวยมาก
สวยจริงแฮแท้
หุยตัวนี้สวยมาก
แล้วดู
คือเสื้อโค้ทอะยังไงราคามันแรงอยู่แล้วถ้าเป็นเสื้อโค้ทตัวยาวแบบ
ใช
ใช่่
ราคาปล่อยปีกแรงแน่นอน
อุ๊ย
ดูป้ายอลังการมาก
ป้ายสวยมากอะ ป้ายสวยมาก
feel พวกแบบ mountain ไป ลุยหิมะติดลบได้เลย
อืม
10 องได้ค่ะ10 องได้ตัวนี้10 องศาได้
อันเนี้ย
ใช่
นะ
ไปลุยหิมะอย่างเงี้ย
เออ
เล่นแบบพวกอะไรนะก็เรียกว่าเออนะสกี
สกี
เออ
ดูไปลุยหิมะไปแบบว่า
นี่แม่อะ
Do you want to build a snowman
ใกล้แล้วนะใกล้จะเข้าหน้าแล้วนะแม่
เนี่ยตัวเนี้ยโหแนะนำเลย
เอาไปได้เลยตุนไปได้เลย
สวยมาก
แล้วราคาดีมาก
แนะนำเลย เนี่ย
นี่ ดีไปหมด
เฮ้ยตัวนี้เป็นแบบว่าขนข้างในนะคะบุขนข้างในแล้วแต่งเฟอร์
เนี่ยต้องเอาไปตีฟูนะ
ที่ฮูดอย่างนี้เออนี่แม่
บอก
ตีฟูแล้วทรงจะสวยขึ้น
ใช่ถ้าตียิ่งตีฟูจะยิ่งแบบพองฟูสวยเลย
อะ ร่วง นี่สวยมากตัวเนี้ย
เฮ้ย
เออ
จริง
เท่าไหร่นะคะ 4,000
รหัส CF มาเลยแม
รหัส CF
4,900 ค่รับ
รหัส CF อะไรคะ
งองู01 ครับ
รหัส CF งองู01นะคะงองู01ราคา 4,900 บาทค่ะพี่
ใช่ค่ะอุ้ยดูดิ
นี่
สวย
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 เกิ
มา
มาก
ก
น
สวยมากเกินเรื่องอ่ะ
นี่คือเวอร์ชั่นแบบแซ่บๆยังไม่ได้ตีฟูเลยนะ
ถ้าตีฟูสวยกว่านี้
เออ
แล้วทรงจะสวยกว่านี้แล้วพี่เอาไปทำกำไรอ่ะ
นี่แม่
สบายสบายอ่ะพี่
หุยตัวนี้สวยมากอ่ะ
นี่ค่ะ
ทรงข้างหลังอ่ะ เนี่ย
สวย
โอ้โหดู fur อลังมาก นี่
ดู
หนูก็พยายาม
อยากใส่เองอ่ะแต่มันใส่ไม่ได้เพราะมันร้อน
หนูก็พยายามแงะดูแบรนด์ให้แม่อยู่นะคะ
ตัวนี้มีแค่20ลูกนะคะ
ตัวนี้มีแค่20 ลูกนะคะพี่ถ้าใครอยากตัดอย่างเงี้ย
ใช่เนี่ย ขนาดว่าแบบพยายามสั่งโรงงานมาทั้งปีนะ
ได้แค่นี้
ใช่ เพราะว่าปีนี้แจ้งเลยว่างานแบบมีหลุดเป็นขนเป็ดด้วยนะอันนี้ต้องบอก
ใช่ อันนี้มีหลุดเป็นขนเป็ดด้วยนะคะพี่
ใช่เอาไปลุ้นขนเป็ดนะแม่
เอาไปลุ้นใช่แล้วก็ไปลุ้นแบรนด์
เก็บมาทั้งปีมีแค่นี้เลย
อย่างเงี้ย ใช่เก็บมาทั้งปีได้แค่20ลูก
ใช่
แล้วเน้นตัวยาวเยอะป่ะ
แล้วเน้นตัวยาวเยอะมาก
ตัวยาว เท่าที่เห็นตัวยาวทั้งนั้น
ใช่ไม่ติดสั้นเลย
นะคะคุมใช่คุมเข่าทั้งนั้นแม่
ใช่
ใช่ แต่ว่าบางกระสอบอาจจะแบบมีติดตัวสั้นด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
แต่สั้นก็จะเป็นแบบคุมสะโพกลงมา
ใช่
คุณนา
นี่
นี่กระสอบรีวิวนะคะงองู01ค่ะพี่
หรือว่าลูกใหม
หรือลูกให่ม่จะงองู 02ได้เลยค่ะ
งองู 02
แต่ถ้าเอารับลูกรีวิวหนูส่งฟรีให้ด้วยนะ
ใช
ดูข้างใน่เขาส
ถ้าใครอยากได้10ลูก
ิ ถ้าใครอยากได้10ลูกบอก
ขอราคามาเลย
ขอมาละขอราคามาได้เลย
เดี๋ยวขอราคาเดี๋ยวขอราคา
ใช่ใครใช้เยอะมาเอาเลยลูกค้าเพราะว่าตัวเนี้ยปีนี้เก็บมาทั้งปีอ่ะมีแค่นี้เลย
ใช่เดี๋ยวขอราคาบอกให้ ดูดิ
นะเก็บ
เฮ้ยมันนุ่มว่ะ
เก็บมาได้ทั้งปีเก็บมาได้แค่นี้เลยปีนี้ขนเป็ดนวมไม่แทบไม่ได้ของมาเลยพี่
ผ้ามันนุ่ม นี่
เฮ้ย ถูกมากค่ะ
โอ้ย พูม่าตัวยาวแม่ โอ้โห
หนูว่ามันต้องมีแบรนด์อีกอะเพราะว่ามันโผล่มาแล้ว
แต่ใดๆอ่ะ ไปดูดีๆนะ
นี่
ขนเป็ดนะแก ขนเป็ดก็แล้วเป็นขนเป็ดตัวยาวนะ
ใช่แล้วขนเป็ดจะนุ่มมาก
มีหลุดตัวละ 500-600อย่างต่ำๆแน่นอน
ใช่
เออกระแทกหน้าหัก
นี่ ราคาดีมากแล้วจำนวนตัวอยู่ที่ประมาณตีต่ำๆให้100ค่ะพี่100ตัวบวกลบนะ
ใช่ เออ
โอ้โห
เอาจริง โชว์ไม่หวั่นไม่ไหวอะ
โอ้โหเลิศเกินตัวเนี้ย
ก็ประมาณ100ตัว เออ ประมาณ100ตัวอันเนี้ยใส่แบบไปติดลบได้เลย
นี่
พูดสิลูกพี่บอยได้ติด
แบบ เหมาะสำหรับแบบใครที่แบบไปเที่ยวต่างประเทศอะ เอาไปได้เลยอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
นี่มีติดอุ๊ยเดี๋ยวนะ
อะไรอะ
ยัง
อ่า
ฉันตกใจเห็นมันเป็นแถบสีน้ำเงินสีแดงอย่างนี้
แต่ฉันว่ามันสวยมันเก๋นะ นี่ดูทรงเขา
พร้อมส่งแล้วนะลูกค้า
พร้อมส่งนะพี่
ของส่งนะแม่ยังมีของยังมีสต็อกนะใครอยากตัด10 ลูกทักหาหลังบ้านขอราคาได้เลยนะคะ
ได้ ราคาเท่าไหร่คะราคาอยู่ที่ 4,900 บาทค่ะ
อ่าอาดิดาสค่ะ
ค่ะดีดาค่ะแบรนด์มีออกนะพี่ออกมีแบรนด์ให้ออกให้ลุ้น
อุ๊ยงานออกขนาดนี้ราคาแค่4,000
ใช่
4,900
งานออกขนาดนี้งานสวยงานใหม่ขนาดนี้นะแม่4,900เท่านั้นเอง
ใช่
สวยมากอ่ะ
ถ้ายาวแบบเนี้ยปกติราคาตลาดอยู่ประมาณ 7-8 พันอะ
แม่จ๋าอาจจะ ถ้าอันนี้ราคาตลาดก็อยู่ที่7-8 พัน
7,000
แล้วแม่อาจจะเห็นว่าติดงานสีเข้มเยอะสีดำเยอะนะแม่แต่แม่ไปต่างประเทศนะคะเขาใส่กันแต่แบบนี้ค่ะ
ใช่
สีแมทง่าย
ใช่สีแมทง่ายเขาใส่กันแต่แบบนี้ค่ะ
เออ
ไม่ใส่สีชมพูแล้วคนญี่ปุ่นมองหน้า
มองแรงใช่
<laughs> เออ
ใส่ญี่ปุ่นเอ้ยใส่สี่ชมพูแล้วโดนมอง
ใช
คนใส่สีชมพู
แรงอ่ะ
พวกพี่เขาไปญี่ปุ่นกันมาเมื่อต้นปีเขาบอกใส่สีชมพูแล้วคนญี่ปุ่นมองหน้านะคะ
เออ
เออ
อาจจะไปผิดที่นิดนึง
ใช
อาจจะต้องแบบเสื้อสีสันอาจจะต้องไปเกาหลี
่
เกาหลี
ไปใดๆเออ
อืม
นี่
อุ๊ยแล้วปีเนี้ยแน่นอนว่าดูคาดการณ์แล้วปีนี้คนจะเที่ยวเยอะ
อืม
ใช่
เพราะว่าน่าจะหนาว
นี่สวยมาก
ปีนี้น่าจะหนาว
ปีนี้น่าจะหนาว
หนาวหนักเลยเพราะว่าฝนด้วยน้ำด้วยมาเยอะนะปีนี้หนาวแน่ๆแม่
นี่ค่ะ อุ้ยผ้าใหม่มากทุกตัวนะคะเนี่ย
ลูกค้าสามารถ CF ตามหลังมาได้เลยนะถ้าจบมาแล้วลูกค้าก็ยัง
ผ้าใหม่นะคะ
CF มาได้
นี่ตัวเขาแบบ
ดีอ่ะ แล้วมันตัวใหญ่อ่ะ นี่ หาทรงก่อนหาทรง
ตัวใหญ่มันเป็นไซส์ผู้ชายไง
ใช่แล้วมาดูดิ
นี่
ใช่แล้วปกติอะกระสอบหาไซส์ใหญ่ๆถ้าเป็นงานแบบชายล้วนอะอย่างเกาหลีชายล้วนอะ7,900นะ
นี่หนูเจอตัวสั้นไหมแบบนี้ ถือว่าสั้นไหม
feel คุมสะโพกไง
นี่คุมสะโพกนี่
ยาวคุมสะโพก นี่ อย่างนี้เลยใครมาหางานติดลบฝากตัวนี้ไปเลยเลยนะคะ
ใครมาหางานติดลบนะพี่ฝากงานตัวนี้ได้ฝากงานตัวนี้ไว้ด้วยนะ
นี่แม่ นี่
ราคาโคตรเบาเลยแม่
ราคาดีมาก
ใครขายงานหนาวนะแม่ที่มีแบบว่ากลุ่มลูกค้าที่เขาแบบขายงานคนไปต่างประเทศอย่างเงี้ย
จริง
นี่เลยค่ะนี่เลย
ไปให้เช่านะ
ใช่
ไปปล่อยเช่าได้
โอ้ใช่อีกแบบหนึ่งแม่ไม่ขายแม่เปิดร้านเช่า
เพราะว่า ตัวนี้
เออ
คุ้มนะ
เขาเช่ากันหลากหลายร้อยนะตัวนี้
โอ้
ไม่ต่ำกว่า300อ่ะ
ใช่
ต่อวันนะ
ใช่
ราคาเช่าก็เอาเรื่องนะแม่นะเช่างานกันหนาวแบบนี้
นี่ แม่เอาไปลุ้นแบรนด์ได้กระสอบอื่นอาจจะมีแบรนด์ ให้ลุ้นด้วย
ใช่แต่นี้ก็มีแบบ
ฉ่ำกว่านี้นะ
มี
ใช่อันนี้
พูม่า
งาน
ก็มีพูม่ามีอาดิดาสนะคะ
แต่ใดๆทรงสวยนะ
ทรงสวยค่ะพี่พลอย
ทรงสวยอ่ะ
ทรงสวยผ้าใหม่อันนี้ก็คือยืนหนึ่งเลยนี่
ไม่ใช่นะ
เคยเปิดดูเจอพวกแบบ
นี่
Discovery ด้วยพวกแบรนด์แบบเกาหลีเกาหลีที่เขาปล่อยกัน ตัวเป็นแบบว่า 500-600อะแม่
ตัวหนึ่ง มาโชว์ด้านหลังเลยค่ะ นี่สวยค่ะแม่
นี่พี่ ขึ้นราวแล้วจะประมาณนี้เลย
ยาวแบบทะลุ
เห็นทรง อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะอันนี้น้ำหนักที่80กิโลค่ะพี่อันนี้อยู่ที่น้ำหนัก80กิโลนะ
ใช
ลูกรีวิ่วงองู01ยังว่างค่ะพี่จะ CF ตามหลังมาได้เลย หรือว่าจะ CF หลังบ้านก็ได้เหมือนกันค่ะพี่หรือว่าลูกค้าจะรับลูกใหม่งองู02นะ
ใช
ราคาอยู่ที่
่
4,900 บาทจำนวนตัวอยู่ที่100ตัวบวกลบค่ะพี่ตีต่ำๆไปก่อน
ใช
เพราะว่าน้องมันน้ำหนักเยอะมากตัว
่
แม่ไม่เอาตอนนี้ช่วงสิ้นปีนี่แย่งกันนะคะ
นึง ใช่เพราะว่าปีนี้หนาวแน่ๆบอกเลย
แล้วยิ่งเป็นนวมตัวยาวแบบนี้ด้วยยิ่งหายาก
แล้ว
นี่
ใช่แล้วแบบยิ่งเป็นนวมตัวยาวอย่างเงี้ยหายากมากขนาดหนูอะเปลกับโรงงานมายังได้แค่20ลูก
ทั้งปีอะ
ทั้งปี
ทั้งปีเก็บมาตอนนี้มีอยู่แค่